หนูขอ
ห้ามออกไปไหน
ไม่ไม่ไปนั่งนั่งบนนั่งบนนั่งบน
ให้เขานั่งแล้วมาดึงให้มันไอ้เหี้ยมันดึงไว้ทำไม
นั่งบนนั่งบน
คุยกัน
หนูขอมา
นั่งนี่นั่งบน
ไม่ไม่แล้วไม่ยอมคุยมานี่
นั่งบนนั่งบนนั่งบน
พี่
หนูขอมา
ให้นั่งบนนั่งบน
ไม่เห็น
ยังอีกครั้งหนึ่งยังอีกครั้งหนึ่ง
นะ
จะไปใช้เขานั่งไปคุยกัน
อะไร ตกใจมึง
อีกครั้งหนึ่ง
กูตกใจมึงหมดแล้ว
แกให้กระจนนั่ง
นั่ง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 บน
นั่งล่างนั่งบน
นั่งบน
ปลา
ฮะ
ข้างบนหรือข้างล่างคนนี้อ่ะ
แกก็มาใครก็ขอ
เจ้าอยู่เฉยๆป้า
เอาสิ
ไงเบิร์ด
อย่าจับเรา
เลขแปด
ไอ้คนนี้มันเป็นอะไรมัน
เออเดี๋ยวหมอมาเลยหมอปลานะ
มึงมึงไปใกล้มึงไปใกล้เลย
ไปแล้วแกอย่ายุ่งกับเรา
หมายถึงว่า
มึงว่าอะไรพี่พี่เหน่ง
ชื่ออะไร
มึงว่าอะไรพี่เหน่ง อ่ะ
เน่งชื่ออะไร
อ่ะมึงว่าว่าอะไรเขามึงว่าอะไรเขา
บอกว่า
มึงว่ามึงว่าอะไรเขามึงว่าอะไรเขา
คุยกับใครอ่ะ
อ่า คุยกับมึงนะมึงว่าอะไรเขา
ไม่ได้ทำอะไรเราขอ
มึงว่าอะไรอ่ะมึงว่าอะไร
ไม่ได้ เราขอเอาใครเขาแกนี่
ตั้งสติ
มึงไปดูคนป่วยก่อน
มึงอะตั้งสติ
มึงพูดไม่ได้ มึงหูไม่ดี
จะขอมาใครเขา
มึงไปเคลียร์ไปเคลียร์ดิ
เนี่ยเนี่ย
กูไม่เคลียร์ให้พวกมึงหรอกตีนไป
นั่งลงนั่ง นั่งลง
มึงอยู่นี่อยาก
ขอมาใครเขาอีกครั้งหนึ่งอีกครั้ง
ไปคุยกับมันไหมกูเคลียร์ตรงนี้ไหม
พี่เหนียงช่วยผมหน่อยพี่เหนียง
หนึ่ง
หนิง
ไม่ช่วยมึงไม่ต้องเข้า
หนิงมานี่กันหนิง
เดี๋ยวไปลงไปก่อน
หนิงมานี่กันมานี่กัน
ครั้งหนึ่ง
ดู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 
พอขอมาใครพี่
ให้นั่งนั่งนั่งป้าป้าป้านั่งนั่งนั่งเอออย่ามึงอย่าดึงคนอื่นเขามึงเป็นบ้าหรือเปล่า
พี่
เฮ้ยก็เป็นผัวเขามึงไปวุ่นวายเลย
ก็ยืนแล้วไปดึงเขาใส่ผ้าถุงมึงมานั่งเขาก็บอกมึงบอกให้นั่งไหม
เฮ้ยมันเออเออเออ เออเออเออมึงจับไว้มึงจับไว้
มึงให้มันกลับแล้วแล้วไอ้เหี้ย
เอามึงจับไว้มึงจับไว้
ยุ่ง
ก็นั่งเออเอามึงน่ะจับเองมึง
มึงจับไว้เออเออจับไว้ จับไว้จับไว้
ขอมาอภัยลูกเจ้าค่ะสิ่งทั้งหลายที่ทำไปต่อไปนี้
มึงไปแต่เช้า
มึงไปดึงเขาจะไปจริงๆเขาจะใส่
ลูกขอโหสิ
อันนั่งอันนั่งอันนั่ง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 อันนั่งนั่งเลย
ผ้าถุง
เออไหนๆก็นั่งแล้วเอา
นั่งนั่ง
พี่หนิง
ที่ข้าพเจ้า
มึงอะนั่ง
มา
มันน่ะนั่งแล้ว
ขอ
มึงอะนั่งด้วย
ไม่นั่ง
ด้วยเถิด
มึงนั่งนี่
ข้าไม่ได้ไหว้พ่อ
อ่า
มาไล่กูไม่ได้ช่วยพวก
ไปขอมาอภัยด้วยนะ
มึงไปนั่งคุยด้วย
มึงเลย กูไม่อยากช่วยเลย
มึงอะนั่งคุยด้วยนะ
ขอมาให้ลูกด้วย
นั่ง
แล้วอย่ามายุ่งกับกู
เออนั่ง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 
มึงไม่ปล่อยให้เจ้านั่งเองอ่ะ
อ่ามึงมึงนั่ง
ไม่กูไม่นั่งกูไม่
พี่หนิงนั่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 งก่อนนั่งเลย
ขอมาอภัยให้ลูก
บอกอีนี่นั่งเลย
มึงอะนั่ง
มึงก็ไม่นั่ง
หนิงหนิงนั่งลงนั่งลง
มึงอะไม่นั่งมึงอะ
ไอ้เหี้ยถ้านั่งกูเอามึงตาย
นั่ง นั่งลง
มึงนั่งลงดิมึงอะ
นั่งลง
มึงจับไว้มึงนั่งจับไว้เออจับไว้จับไว้
กูไม่จับ
นั่งลง
หัวมึงจับรถหัวมัน
เออจับไว้วันนี้จับพี่จับ
ขอมาอภัยให้ลูกด้วย
บอกนี่มากินยา
พี่ตั้งสติ
อย่ามาดึงพระเจ้ามาตีทำอะไรได้
อยากกลับบ้าน
อ่า
เร็วเร็ว
จ้ะหนูอยากกลับบ้าน
เออเออตั้ง
ตำรวจ
หนูอยากกลับบ้าน ให้ให้หนูกลับบ้านไปเถอะจ้ะหนูอยากกลับบ้าน
น้ำหนักกูไหม จับอยู่เฉยๆป้า
อยากกลับบ้าน
นั่งลงนั่งเป็นเพื่อนกันเดี๋ยวหัว
อยากกลับบ้านจ้ะ
นั่งด้วยกัน
เออนั่งนั่งนั่งคุยกันเออเออ
นั่งด้วยกัน
เบาๆเบาๆ
เขารู้ตัวเนี่ยเขาแกล้ง
อยากกลับบ้านจ้ะ
โอเค แกล้งทำไมวะ เอ้ยหาผีนี่แกล้งจริงๆว่ะมึงแกล้งทำไมวะผี
กลับบ้านจ้ะ
กลัวกลัวปัดผีอยู่ปัดมึงอะถึงเขา
กลัวกลัวนั่งนั่ง
เอาเอาเอาที่หนึ่งเอาที่หนึ่ง
อ่าออกไหม
หนิง
คนนี้
มึงร้องดิมึงจะได้ออก
มันกลัว นั่งลงนั่งนี้ นั่งนี้นั่งนี้
ไม่กูปัดมึงอะมึงร้องเขาออกเลยเอากูปัดปั๊บมึงร้องนะ
นั่ง เขาจะให้นั่งแล้ว
จ้ะ
มึงร้องดิ
เอาร้อง
ชื่ออะไรอ่ะ
มึงมึง มึงอะร้อง
เอาอยู่เร็ว
มึงอะร้องพอกูปัดปั๊บมึงร้องเฮ้ยหัวผีคนนี้ออกเลย
ลืมชื่อชื่ออะไร
อ่ะร้องเอา
ชื่ออะไรว่าชื่อไม่ออกชื่ออะไรอ่ะแกจะยุ่งกับเราแกแล้วขอมาอภัยเขา
มึงร้องดิ มึงไม่ร้องนะ
เขาพูดอยู่
ตัวเองอ่ะ
ไม่ผีในตัวมึงต้องออก
ชื่ออะไรอ่ะชื่อจ๋า
พูดอยู่ร้องได้
มึงร้อง มึงร้องโหยหวน
ชื่ออะไรจ๊ะหนูอ่านชื่อไม่ออกหนูไม่ค่อยรู้จัก
อ่ะ
เรา
อ่ะร้องนี่ร้องร้องร้องที่ผีเข้าอ่ะ
เดี๋ยว
ร้องสิ
ไอ้ไอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ชื่ออะไรอะพี่ อ่านให้หนูฟังบ้างสิ
มึงร้องชักไม่ชักไม่ชักด้วย
พี่จ๋า
อ่ะ
พี่จ๋าอ่านให้หนูฟังบ้างหนูไม่รู้จัก
ป้าครับป้าตั้ง
ให้กูร้อง
ชื่อ
สติ
ก่อนดิอ่ะ
อยากกลับบ้านบอกจะพาหนูกลับบ้านก่อนพี่จ๋านะ
ไม่ใช่
ถ้าป้าโวยวายนี่ไม่ได้กลับ
จ๋า
ถ้าใกล้ๆแบบนี้ไม่ได้ไป
ถ้าป้าไม่เงียบปากป้าไม่ได้กลับ
นะใช่ ป้า
ชื่ออะไรหนูลุงชื่อหนูไม่รู้จักชื่อ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไม่ใช่อันนี้ บอกชื่อชื่อลุงหนูใช่บอกบอกชื่อหน่อย
ไหนลองนี่ลองลองลอง
ป้าตั้งสติ
ชื่ออะไร
เอา
ชื่ออะไร
เขา
นี้ก็ได้แล้ว
ชื่ออะไร
รู้ตัวพี่เนี่ยเหมือนเขาแกล้งเหมือนเขาแกล้ง
ชื่ออะไรจ๊ะ ไม่ได้แกล้งไม่แกล้งจริงๆ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ผีมันไม่เจรจาขนาดนี้หรอกพี่
ไม่ได้แกล้ง ไม่ได้แกล้งหนูเป็นพ่อปู่
ไม่แกล้งเข้าใจไหม
อย่างเงี้ย
หนูเป็นพ่อปู่จ้ะหนูไม่
ลุงขึ้นแล้วโอ้ย
ฮะ
ได้แกล้งเป็นพ่อปู่จ้ะหนูไม่ได้แกล้งจ้ะหนูไม่เป็นหนูไม่ได้แกล้งหนูเป็นพ่อปู่นะ
เข้าใจหรือยังพี่ ว่า เรียกร้องความ
เอา
จ๊ะ
สนใจ
ท่าห้าสี่นาทีหรือเปล่า
ปล่อยพอเรียกร้องความสนใจปั๊บพี่ปล่อยเดี๋ยวสักพักมันหายเอง
หนูเป็นพ่อปู่จริงๆ
อันนี้ก็เรียกว่าอาการเรียกร้องความสนใจ
ใช่จะบางคนใจ
หนูไม่ได้แกล้ง
เฮ้ยแบบเนี้ยเขาเรียกว่าเรียกร้องความสนใจ
เขาเพ้อ ไม่ใช่ต้องเพ้อหน่อยเพราะว่าความจริงมันไม่ใช่มัน
หนูไม่ได้แกล้งจ้ะหนูไม่ได้แกล้ง
อ่ะอ่ะมึงสอนดิมึงสอนมึงสอนดิ
มันต้องเป็นตัวตนสิ่งของคนละ
เออเออเออ
หนูไม่ได้แกล้ง
อย่าง
เออสอนสอนสอน
ไม่ได้แกล้ง
เรียกร้องความสนใจเออ
หนูไม่ได้แกล้งจ้ะ
อ๋อ ตีหน้าตาดีก็แล้ว
หนูอยากกลับบ้านจะอ่านให้เราฟังให้ชื่ออะไรอย่าเราอ่านไม่เป็นหนังสือ
บาหลีเกิดมาโดยกำเนิด
ไม่ใช่ไม่ใช่บาลีไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่เลยไม่ใช่บาลีเราใช่บาลีเรานึกไม่ออกเรา
กะลีอะไร
เออเออ
ไม่ได้
เกาหลี
แม่เราอยู่กับแม่เรามา
ตรงไป
อย่าทำเราไม่เอา
เฮ้ย
ไม่ทำ
เฮ้ยป๊อปเฮ้ยเฮ้ยป๊อป
ก็มาปลอบใจ
หมอ
ดูนี่นะไม่รู้นะเวลา
หมอปลา
ไม่เอาแล้วนิ่งแล้ว
ไอ้ป๊อป
หมอปลาหมอปลาเจ้าขา
บ๊อบอยู่โน่นนี่บ๊อบเรียกให้ถูกใช่เชือกผูนะบ๊อบ
ช่วยเอาหนูไปส่งบ้านด้วยนะจ๊ะหมอปลา
ลงครัว อยู่ลงครัว
ข้างล่างกับบ๊อบเอง
เจ้าขา จะเอาค่ารถกี่บาทหนูก็ไม่ว่าแล้วจ้าหนูมีแค่ตัวเนี่ยหมอปลาหมอปลา
กระสอบ อันเก่าข้างหน้ายัง นั่นแหละ
ครัวครัว
หมอปลาจ๋าหมอปลาเจ้าขา
ใช่ไหม ข้างหน้ายังกระสอบนึง
หมอปลาเจ้าขาช่วยเอาลูกลูกลูกตากลับบ้านด้วยนะจ๊ะหมอปลาเจ้าขา
วัดปากไว้แล้วว่า มันจะพาตรงกับต้าไง ของที่ร้านค้าของเราจะเขาอันเก่าของปลาเลยวะ
หมอปลาเจ้าขา
เก่งเดี๋ยว
บ๊
ลูกผิดไป
เราอย่า
อบเนี่ยเรา
แล้ว
เราอย่าจิกเท้าดิ
หมอปลาเจ้าขา
ใช่ไหม ประมาณไหมอืมแล้วก็ดัน
แฟนชอบเก่ง
สมจิตคุยกับเขาดิ
คิดมา
หมอปลาเจ้าขาหมอปลา
คุยกับเขาเดี๋ยวเขาจะได้มีสติคุยกับเขา
บ๊อบอยู่เรียกเรา
เจ้าขา
ขา
ฮะ
เออเออ
ต้นต้นสอบก็ไปเอาของป้อม
เฮ้ยแกไม่ใช่หมอปลาที่จะมาคับกับเราเราไม่ใช่หมอ
เพราะเก่งเอง
คุยคุยกับเขาสิ
ปลา
เจ้า
คุยกับเขาสิ
เพราะเพราะตัวเองทีเก่งผมก็
เธอคุยกับเขาเขาจะ
อยากคุยกับหมอ
ทำงาน
ได้มีสติเออ
ปลาไง
เราอยากกลับบ้านให้หมอปลารับปากเราได้
คุยให้เขามีสติ
อ้าวถ้าอยากกลับบ้านก็เลิกเพ้อ
ออก ไม่เอาเราไม่ได้เพ้อเราเรื่องจริง
เออ เออเออคุยกับเขาคุยกับเขา
หมอ
ต้องบอก
ให้สบายใจเหมือนแก้วก็
หมอปลาจ๋าหนูอยาก
เออคุย
นิ่งได้
กลับบ้านจ้า
เรียกสติเขาไง
ไม่ต้องปวดหัวแค่ไม่ต้องกินยาเยอะ
หมอปลาให้หนูไปนอนตายที่บ้านเถอะนะ
ถ้าเรา
แก้วไปกินยา
จ๋า
เก่งอย่างเงี้ยเราหายาก
อย่างนี้ได้มีความรู้สึกว่าเราอยู่คนเดียวไง
หมอปลาเจ้าขา
เพราะหนูเก่งของหนูเองหนูไม่ได้เก่งทั่วโลก
หมอปลาเจ้าขาให้หนูกลับบ้านเถอะจ้า หนูอยากกลับบ้านจ้าหมอ
เราเก่งครั้งหนึ่ง
ตรงนี้ต้องอาบ
ปลา
เช่น
น้ำมนต์นะ
หมอปลา
ในร่างกาย
พี่
เจ้าขา
เรา
ไป
บางที
หมอปลาเจ้าขาหนูอยากกลับบ้านจ้าหมอ
ในห้องน้ำ
เธอคุยกับเขาสิเขาจะมีสติไงคุยกับเขาดิ
ปลาเจ้าขาหนูอยากไปนอนตายที่บ้านหมอปลา
สมจิตเธอคุยกับเขา
ไม่
หมอปลา
เลย
คนเป็นแฟนไม่ยอมคุยแล้วตัวเองก็ต้องคุยกับปาเอา
หมอปลาหนูอยากกลับบ้าน
นะฟ้า
หนูอยากกลับ
เออ
ว่าทำไมต้องมา
บ้าน
อ่า
กดหลับ
หนู
ขออนุญาต
ก่อน
อยากกลับ
สมจิต
เออคุย
พวกคุยกัน
บ้าน
กับเขาดิ
เลย
หน่อยอ่ะ
หนูอยากกลับบ้านจ้า
เดี๋ยวได้ซ้ำให้เพราะว่าอย่างนั้น
ก็ป้าแกล้ง
เนี่ย ข้างหน้า
เขาโยงหมา
อ่ะถ้าป้าแกล้งป้าเรียกร้องความสนใจป้าก็ไม่ได้กลับหรอก
อันนี้ยัง
อ่าหนู
ลองละสี่
ป้าเรียกร้อง
เป็นเรื่อง
แล้ว
ความสนใจเยอะอ่ะ
จริงหนูไม่ได้นะน้ำใจ หนูเป็นพ่อปู่
สี่พัน
หนูเป็นพ่อปู่
พ่อปู่อะไร
พ่อปู่
อันนี้อันนี้ก็แกล้งอีกแล้วเนี่ย
เรื่องปู่โย
ไม่ได้แกล้งจะเป็นพ่อปู่จริง
ก็แกล้งเนี่ยแกล้ง
ๆ
มันเจ้า
เดี๋ยวให้อยู่
จ้า
มันจะป้าไม่รู้เรื่อง
ด้วยกันเลยเดี๋ยวจับ
จะปู่อะไร
อะไรกับนมก่อน
ผีไปด้วยกันเลย
จ้าบอก
บุกไม่ได้กัน
เข้าใจยัง
บอกให้ลุงหน่อยดิจ้า
อันนี้แกล้ง
นี่เอาเลย
อันนี้ให้อยู่กันตรงนี้เลยแกล้งพวกแกล้งด้วยกัน
ช่วยบอกลุงหน่อยดิจ้า
เดี๋ยวเข้ามานั่งเล่นเป็นเพื่อนกันเร็วแล้วอย่าไปละลานเวลาเดี๋ยวมันไปกินข้าวเพราะตรงนี้มันยังออกไปไหนไม่ได้ ตรงนี้ไม่มีกระปุกของเราอ่ะอยู่เล่นไปยากนะ เอางี้
เราอย่าเก่งเราอย่าเก่งเราปล่อยเท้าให้มันโล่งไปเลย
พี่ฟังด้วยเวลาเขาคนอื่นเขาพูดมันให้กูช่วยอย่างเดียวไม่ได้เรื่องเงินเรื่องทองกูมีแต่ว่ากูอยู่บ้าน
มันจะได้หายไวถ้าเราเก่งเราไม่ช่วยตัวเองไม่ ไม่ไม่ได้นะ
กูเอากุญแจไปแต่กูไม่ได้ล็อกอยู่ใต้แต่ว่ามันล็อกข้างในโดยทุบของของเขาเนี่ย
อ่า ถ้าแกล้งแบบเนี้ยเดี๋ยวเราอยู่กลางแดดกลางฝนนี่ซะก่อน
ฟังด้วย คือว่าวันนี้อ่ะ
อย่าทำลูกเลยค่ะเจ้าขา
คุยกับหมอปลาเอานะ
เออ
เออเออเออ
ถ้าเกิดมันคุยไม่รู้เรื่องอ่ะ
มึงอะคุยไม่รู้เรื่องคนอื่นคุยรู้เรื่อง
มันไม่คุยสักทีกับเจ้าอ่ะเออมันจะให้กูคุยเพราะว่าแกไม่รู้เรื่องแกต้องเข้าไปตรงนี้ก่อนแล้วก็มันจะพาเข้าไปได้เลยเลขอะไรวะ
มึงอะคุยไม่รู้เรื่องบักเจตเฮ้ยบักเจตไอตอนที่เขาคุมไม่ได้มึงปวดท้องเลยมึงเอาเงินในกระเป๋าออกเลย
อะไรจะหมด ไม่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 
เออยังยังไม่ไป
เราไม่ได้ไปไหนเรานั่งข้างนอก
ไม่ได้ไม่เอา
เรานั่งข้างนอก เราไม่ได้นั่งข้างในพวกแกอย่ายุ่งกับเราสิ
นั่งนี่ก่อนเย็นดีไม่ไม่ต้องเกรงใจหมายถึงว่ามึงมึงไปเอาเองได้ไหมตัวหนักจะตาย
มึงอะแหละ
เขาไปคุยกับเจ้าเอง
มึงต้องคุยเองไง
นั่งข้างนอกแล้วก็ถ้าเกิดเขาจะกลับค่อยมาเอาน้ำเด้อ
เพราะมึงเป็นเจ้าของบ้านไง
กูไม่ได้ห้องคนละอย่างเลย
เอาบางทีก็เดินไปแล้วไอ้เดินดึงออกมา
โอ้ยเรื่องละเรื่องเลยบอกกิจที่ไหนอะหน้าตาดี
ตาจับมัดแม่งเลยจบไปอย่างเงี้ย
บ๊อบบี้
ก็นี่ไงห้องน้ำห้องแรกมึงก็นอนเอากับแฟนมึงดิแล้วกูจะเอาน้ำมนต์ไปอาบให้
เอาคนนี้ก่อน อ่ะอันนี้ก่อน
เอาไปนั่งนู้นน่ะ
เอายังไงอะ
อ่ะขูดขูดลิ้นให้ให้ให้มันหยุดพูด
ให้กูอยู่นะ
อาปาก
เอออาปากดิได้หยุดพูด
ตัดลิ้นออก
เออ
พูดเก่ง
เอาเลยล้วงเลย
มา
เออเพราะมันมันพูดเยอะ
คนอื่น
อ้าวกูไม่ได้พูดนี่มึงมันพูดอะไรกูไม่อยู่แล้วแต่ว่าทำอะไรอะ
ไงเอาเอาลิ้นออก
แลบลิ้นยาวๆเออรีบมาตัดสิ
เออเออเอา เออเออ
อย่างนี้สิที่นี่เอาไปว่า
ฮะ
เออเออ
เออ
แลบลิ้นออกมาเยอะๆดิ
ไม่ต้องว่าสันดานไม่ดีพูดไม่เพราะกูไม่แลกให้หรอก
อืม
เอาไปห้องสองไปหา
พูดไปเพราะเขาพูดกับเธอเพราะบอกให้แลบลิ้นมาสิ
ได้ไม่แลกเรื่องอะไรกูพูดมีเมียแล้วมีเรื่องมี
หมายเธอหมายเธอเอาเขาไม่อยู่อ่ะ
เนี่ย ไอ้หนู
ฮะ
อยู่ตรงนี้แหละบอสมึงซื้อมา
ก็ต้องค่อยพยายาม
เออ
กูบอก
บอกไปว่าอย่าเกรงถ้าไม่เกรงมันจะดี
ทำไมอ่ะ
ว่าทำไมอ่ะพี่น้องหมี
ขึ้นไว
เธอต้องช่วยเขาสิ
ก็ชอบเกรง
ต้องยังต้องบอส
ช่วยผู้ใหญ่ปลาสิ
ไม่ต้องมายุ่ง มาใส่ต่อหน้าคนอื่นกูไม่กลัวพวกมึงหรอก
อืมช่วยผู้ใหญ่ปลาส
ที่นะเขาเกรงมันไม่ดีนะเพราะเขาเกรงเอง
ิ
มาช่วยหาให้เจอสิบอกต้ากับมึงอ่ะ
เราอะเกรงเองเราเราจะเกรงทำไม
นะ แกช่วยผู้ใหญ่ปลาสิ
บอกมึงกัน
ไปดึงนี้
ไปตามคุณไป
ช่วยได้ไหม
ไม่ได้
ทำไมอ่ะเพราะอะไร
ไม่เป็นไรเดี๋ยว
กูไม่พูด
ป๊อปไปตรงนู้นเลย มึงไปเจรจากับพ่อปู่อยู่นู่นพ่อปู่เข้าอยู่นู่น
อืม
เขาไม่ให้กูพูด
ไปลองคุยกับพ่อปู่ก่อน
พูดแล้วก็ไม่ให้กูพูดอ่ะกูพูดไป
ไปลอง
ไปไปคุยกับพ่อปู่เลย
กระทั่ง ปู่ที่ไหนไม่รู้ที่
นู่นน่ะนั่งปู่นั่งนู่นน่ะ
นู่นน่ะ
บ้า
ไป
นู่นน่ะ
หรือเปล่าปู่ไม่มีเงินเอาซื้อออกอะไร
ไปเสีย
เดี๋ยวสิ มา
คนไหนชื่อปู่
นู่นน่ะพ่อปู่นั่งลงน่ะ
เนี่ยนั่งเสื้อสีส้มอยู่เนี่ย
เขาไม่ให้พูด
เอามึงไปก่อน
ไม่ได้ให้พูด
เออ
มึงปัดไปดิ
มึงไปคุยกับพ่อปู่ก่อน
ปู่ที่ไหนปู่ที่ไหนกูรู้จักชื่อ
ก็นั่นน่ะเขานั่งอยู่นะ
ปู่มันก็ปู่คนไหนผู้ชายมันไง
ผู้หญิงนั่งน่ะเป็นพ่อปู่นะ
ก็เข้ามาเลย
เป็นว่าปู่
เนี่ยลองถามที่น่ะ
ไม่ใช่ไม่เป็นแค่ลงไปลงพระ
นั่นน่ะเขานั่ง
ผู้หญิงไงนะ
เออนั่งมากำคาถาอะไรอ่ะน่ะ
เออนะพ่อปู่
แล้วก็ฟังบ้างดิไอ้ห่าพวกมึงอะไอ้ควาย
ดูนี่น่ะ
เออเออฟังแล้ว
เอาแล้วพวกกูคุยกันอย่ามาเสือกนะ
อ่าอ่ากูไม่เสือกไม่เสือก
เออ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 
ห้ามซื้อห้ามซื้อกลับบ้านเลยกูป้า
เอาคุยว่าปู่อ่ะ
เจ้าเป็นพ่อปู่
ปู่เขาเป็นปู่มึงเรียกปู่มึงเรียกป้าได้ไง
อ่า เรียกป้าทำไมพ่อปู่ปู่ไม่ตอบ
ปู่
ยังเรายังไม่บอกมัน
ตอบแทนนี้
อ่ะเขาเป็นปู่มึงเรียกป้าได้ไง
ยังไม่ถึงเวลา เดี๋ยวให้แดดออกก่อน้นะ
มันยังไม่ถึงเวลา ห องห้องหนึ่งอะคือว่าให้ผัวไปจุ๊บจุ๊บเรื่อยแล้วค่อยเอาน้ำมนต์ไปเนี่ยให้มันซื้อเองเห็นไหม
เดี๋ยวพ่อจะบอกนะลูกจ๊ะ ใจเย็นนะจ๊ะ
เออเดี๋ยวพ่อจะบอก
พ่อจะบอกนะ
เดี๋ยวพ่อจะบอกเขาบอกงี้เร็วๆ
ให้แดดออกก่อนนะจ๊ะ
ตอบดิ
ตอนนี้พระรามอยู่ไหนรถเราอ่ะสาม
แดดมันยังไม่ออก
เออเออ
มึงต้องมาต้องกลับต้องกลับไม่ต้องกลับ
ฉันขึ้นรถมาให้ลูกสาวมาส่ง
ต้องออกไปเถอะ
สมจิตต้องคุยกับพ่อปู่ให้รู้เรื่องเลย
เขากำลังท่องเพ้อบนพ่อปู่กำลังสวดคาถา ยังไม่ถึงเวลา ปู่ปู่ชวน ชื่อวัวชื่อกับมุกหรือเปล่า
เออ
แปลด้วยครับ อ่าครับหนูครับ
อืมเออ
พ่อปู่อาการหายดียังพร้อมจะอาบน้ำมนต์หรือยัง
ยังยังยังจ้ะ
ยัง
สมจิต
ให้แดดออก
ยังยัง
ไม่อยากกินยาอยากกลับบ้านขอปลาก่อนมาบอก
ก่อน
มึงคุยกับพ่อปู่ให้ดีๆมึงอ่ะ
ตอนนี้อาการไม่ดีนะ
โอ้ช่วยลูกช่วยหลานลูกจะไม่ลืมพระคุณบิดามารดาของข้าพเจ้าและ
คน ช่วยลูกช่วยหลานไปกระต้มเหรอ
และ และหรือนะอะไรก็ได้ที่ให้แดดมันออกไวๆนะจ๊ะพ่อปู่ขาช่วยลูกด้วยจ้ะผมไม่บอก
เขาพูดอะไรวะเนี่ย ฮะเขาพูดอะไร
ก็ลูกเขาก็จะทำร้ายลูกช่วยลูก
เขาพูดอะไรเพื่อน
รู้จักมันแล้วต้องบอกกูไปสองไป
ด้วยนะ ช่วยลูกด้วยนะจ๊ะ
แล้วเขาพูดอะไรแล้วฉันฟังไม่ออกอ่ะ
ทั้งหลาย ให้ออกชื่อด้วย ให้ออกชื่อด้วยนะพระปู่
อ่ะเขาว่าอะไร
จะไม่ลืมพระคุณเลย
เขาบอกพ่อปลาให้บอกพ่อปู่ว่าออกชื่อด้วย
อืม จะไม่ลืมพระคุณ
อืม
เพราะว่าตรงกันข้ามของบางอย่างก็ได้
เลยฉันบอกเองพ่อปู่ไม่ได้บอกพ่อปู่ก็สงสักแกแน่เอ๊
เออ
เขาเสกคาถาเขาหนังควายเขาท้องมันแล้วแต่ขาข้อ
พ่อปู่เขาสงศักแกจะมาไอ้นั้นกับเราเลยพ่อปู่เขาสูงกับเราเยอะ เออ เราเมื่อกินเราขึ้นมาเรา
อ่าคุณเจรจาพ่อปู่เลย
เออ
ไม่ได้ไหว้เขาเขาถึงทำร้ายฉัน
รู้ยังผมไม่ต้องสิบห้าเรื่องพวก
ฉันอยากกลับบ้านไปนอนตายที่บ้านสามวันเจ็ดวันก็ได้
บักจิตบักจิต
หรือว่าเป็นบ้าไปก็ได้ เป็นล่าไปหลังเลยก็ได้ฉันไม่ว่าอะไรเลย
ให้มันออกไปข้างนอกดิมันแน่มันไม่เข้าบ้านตอนนี้
มึงคุยกับพ่อปู่เลย
คุยเขาดิคุยเขาดิ
เออ ฉันจะไม่ว่าเลยนะจ๊ะ
มึงเจรจาพ่อปู่ดิ
ไอ้เหี้ยก็จะคุยคนเดียวอยู่
เขาจะคุยคนเดียว
จะไม่ว่าเลยฉันน่ะ
เฮ้ยมึงด่าพ่อปู่ไม่
เฮ้ยแก
พ่อปู่ครับพ่อปู่
ได้
อืม
คุยกับคุณตาหน่อย
อ่าอ่าอ่าคุณพ่อปู่เลย
โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุ
มานีมานะปิติ เราจะได้เอาออกมั่ง
ไปนู่นเนี่ย
ทธัสสะนะ
มี
ปู่ทวด
โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะ
มานะพุทธิ
พ่อปู่ต้องกินยาแล้ว
โตสัมมาสัมพุท
เออจับพ่อ
เหรอ
ธัสสะ
ปู่เลย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
มึงล็อกคอพ่อปู่เลย
พ่อปู่ใส่ผ้าถุง
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ข้าทำไปนี้ ขอให้โหสิกรรมซึ่งกันและกันในเพียงชาตินี้และชาติหน้าถึงข้าพเจ้ามีขอให้เกิดเป็นลูกใครก็ได้
พ่อปู่บอกน้ำหนักก่อน สามสิบเก้า สาม
ชาตินี้ไม่มีขอให้ลูกเป็นอย่างนี้ก่อน
คุณเล่นน้ำหนักหน่อยเนาะไอ้สี่ห้ากับ
เป็นอะไรก็ได้ ที่เอ่ยถึงและไม่เอ่ยถึงลูกไม่เห็น
มัน
ลูกไม่รู้จักขอให้ช่วยลูกด้วยเถิดนะพ่อปู่
ต่ำสุดมันสามสิบเก้า สามสิบสี่ยี่สิบ
ช่วยลูกจงบันดลบันดาล ช่วยลูกด้วยนะ
อันนี้พ่อ
ให้มาเข้าทรงลูกก็ได้หรือไม่เข้า
พ่อปู่นี่คือว่า
อ่าเราอยู่คนเดียวเหรอ
ก็ได้ขอช่วยลูกด้วยเถิดจ้าจ๋า
ตอนนั้น ใช่ไหม
อืม
บ้านนั้นเนาะหายวิบออกไปเนี่ยที่สร้างคนเลยว่ามันสิ่งศักดิ์สิทธิ์หายตามไปได้ห้องน้ำ
ขอช่วยน้องหมอผี
อืม
ฉุกเฉิน
อืมคุยยัง
สักหน่อยหนึ่งก็ยังดีนะพ่อปู่จะได้เชื่อลูกจ้ะ